เปิดปม Chat GPT ห้า กันดีกว่าว่าทำไมโมเดลเดียวเนี่ยมันถึงเขย่าระบบ AI สักขนาดนั้น ดีลซื้อบริษัทพัง กลยุทธ์เปลี่ยนบ่อย ค่าฝึก Chat GPT ห้า เนี่ยอาจจะทะลุ ห้าร้อย ล้านเหรียญแต่ยังไม่แน่เลยนะคะว่าจะคุ้มหรือเปล่า ปี สองพันยี่สิบห้า อาจจะต้องถูกจารึกไว้แล้วล่ะค่ะว่าเป็นปีที่การแข่งขันในวงการ AI เนี่ยไม่ได้เชือดเฉือนกันแค่ใครฉลาดกว่าแต่คนค่ะ ใครได้คนเก่งไปมากกว่า OpenAI เขาทำอะไรทำไมเราต้องรู้คะเขาเลือกเดินเกมใหญ่ค่ะ อย่างที่ซีบอกทำโมเดลเดียวรวมทุกความสามารถไปเลยเป็นไง เปลี่ยนจากแชทบอทเป็นพนักงาน AI ไปเลยเป็นไง ใช้ Framework Operator ให้ทำงานแทนคนได้จริง และลดความซับซ้อน ลดต้นทุนระยะยาว ถ้าที่เคลมมา Chat GPT ห้า ทำได้จริง มันจะเขียนนิยามใหม่ให้ทั้งวงการ แต่ถ้าพลาดบัลลังก์ AI ก็สั่นคลอนค่ะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าผู้ท้าชิงก็ดุทุกคน Chat GPT ห้า นั้นไม่ใช่แค่โมเดลใหม่ แต่มันคิดเองได้ลงมือทำได้เอง มันคือการปรับ paradigm shift ครั้งสำคัญ โดยหลอมรวมแนวทางการวิจัยที่แยกกันมานานหลายปีนะคะ รวบตึงเข้ามา ให้เหตุผลเชิงลึก ให้มีความสามารถแบบเขาเรียกว่าพหุโมเดลนะ หรือว่าเป็นพฤติกรรมแบบ agentic เนี่ยเข้าไว้ในระบบเดียวกัน คราวนี้ GPT ห้า ก็เลยไม่ได้แค่เหมือน GPT สี่ ที่มีพารามิเตอร์มากขึ้น แต่มันเป็นการปรับสถาปัตยกรรมครั้งใหญ่ เหมือนมีของใหม่ที่ครบถ้วนพร้อมใช้เลยแหละ แต่ว่าจาก Omni Model นะคะ เป็นระบบที่กลายเป็นว่าเราแค่ใช้ก็ใช้ได้เลยแบบนี้ แบบนี้ก็จ่ายเจ็บแต่จบจริงค่ะทุกคน หนึ่งในฟีเจอร์ที่ชัดเจนของ GPT ห้า ก็คือ just work แค่ใช้ได้เลย ระบบหลอมรวมความสามารถด้านเสียง Canvas ที่เป็นพื้นที่ทำงานเชิงโต้ตอบ เครื่องมือต่างๆ การวิจัยอยู่ใน interface เดียวกัน พร้อมรวมเทคโนโลยีจากโมเดลเฉพาะทางอย่าง โอ สาม เข้าไปเลย ไม่ต้องมาเลือกใช้งานว่าแบบเออแก โอ สาม เกี่ยวกับเรื่อง logic อะไรใดๆ GPT ห้า จะไม่ต้องเลือกโมเดลเลยค่ะว่าต้องการโมเดลสำหรับคิดเร็ว คิดเยอะ เพราะมี Adaptive Reasoning Engine คือกลไกการใช้เหตุผลแบบปรับตัวเองได้เลย ที่ระบบจะเลือกตัดสินใจเองเลยค่ะว่าคำสั่งผู้ใช้เนี้ยต้องการคำตอบที่รวดเร็ว หรือต้องการกระบวนการคิดวิเคราะห์เชิงลึกแบบหลายขั้นตอนที่เรียกว่า chain of thought ซึ่งใช้เวลาและทรัพยากรมากกว่า พูดง่ายๆก็คือว่ารู้ว่าเมื่อไหร่อ่ะควรจะใช้เวลาคิดนาน OpenAI วางเดิมพันครั้งใหญ่ด้วยแนวคิด Omni Model ตัวนี้แหละค่ะ ที่ครอบจักรวาลโมเดลเดียว ผู้ใช้อย่างเราแค่ตั้งเป้าหมาย แล้วให้ AI วางแผนและทำให้จบ GPT ห้า ก็คือ AI ที่คิดเองเป็น ไม่ใช่แค่รอรับคำสั่งคิดภาพเหมือนมีพนักงานหนึ่งคนเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องความยุ่งเหยิงของผู้ใช้อย่างเดียวนะ แต่มันตอบโจทย์เรื่องต้นทุนของ OpenAI เองด้วยค่ะ มีรายงานว่า OpenAI นะคะ เผาเงิน burn เงินหลายพันล้านต่อปี จนผู้เชี่ยวชาญเริ่มเครียดแล้วนะ <laughs> เริ่มกังวลแล้วนะว่าผลตอบแทนมันลดน้อยถอยลงปะ จากการขยายขนาดโมเดลเพียงอย่างเดียวกระดึบกระดึบไปเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะ ดังนั้นกลไกการให้เหตุผลแบบปรับตัวได้แบบ adaptive เนี่ยจึงเป็นทางออกของความฉลาดหลักแหลมเฉลียวมาก มันจะช่วยให้ OpenAI ค่ะ สามารถจัดสรรทรัพยากรคอมพิวเตอร์ได้อย่างเหมาะเจาะเหมาะสม โดยใช้โมเดลที่ประหยัดกว่าสำหรับคำถามส่วนใหญ่ สงวนทรัพยากรการประมวลผลเชิงลึกที่แพงๆเอาไว้ซับซ้อนจริงๆเท่านั้น เป็นความจำเป็นเชิงกลยุทธ์เพื่อความยั่งยืนทางธุรกิจในระยะยาวของเขาด้วย สิ่งเหล่านี้เขาก็ตอบเราแค่ว่าเดี๋ยวเธอจะใช้ง่ายขึ้น ตัวเดียวจบลืมไปได้เลยว่าเคยมีกี่โมเดลสำหรับคนที่จ่ายตังค์นะคะซื้อวงเล็บ เป้าหมายก็คือเปลี่ยนจากตอบให้แม่น สู่ทำแทนได้ไปเลยค่ะเพ่ที่ผ่านมาเราสู้กันว่า AI ตัวไหนจะตอบแม่นที่สุดแต่ Chat GPT ห้า กลับเลี่ยงเกมนั้นค่ะ แล้วสร้างสนามใหม่ของตัวเองเอามาแข่ง ไม่ได้แข่งกับ Claude สามจุดห้า ที่เด่นเรื่อง reasoning ไม่ได้แข่งกับ Germini ที่รู้ข้อมูลอัปเดตล่าสุด ไม่ได้ชนตรงกับ Grok โฟร์ ที่แหกชาร์ตตามความฉลาดต่างๆนะคะ แต่ GPT ห้า สร้างหมากใหม่ของตัวเองสร้างสนามให้ตัวเองเดิน คือทำงานแทนคนจริง เขารวมเอา chain of thought ทุกกระบวนการครับของเหตุผลทางความคิดทั้งหลาย ซึ่งเป็นเพียงเทคนิคในการเขียน prompt นะ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรมหลักของโมเดลไปเลยอะพร้อมรวมพลังของโมเดลเนี่ยในการให้เหตุผลเฉพาะทางพวกพวกพวกของ โอ สาม เข้าไปด้วย ว่าง่ายๆ ใส่เข้าไปในถังด้วยกันให้หมด การเปลี่ยนแปลงนี้คาดว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานที่ซับซ้อนพวกสาขา STEM แบบวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวกรรม คณิตศาสตร์ การเขียนโค้ด และก็กฎหมาย เรียกว่าการปรับปรุงนี้จะช่วยทำงานได้ดีขึ้น ลดการหลอนได้ด้วยนะคะ Agent AI เนี่ยคือ Agent ที่มีพฤติกรรมเหมือนพนักงานค่ะ มากกว่าแชทบอทที่จะพูดคำว่าพนักงานหลายรอบมากนิดนึง มันไม่รอให้เราพิมพ์คำสั่งทีละคำทีละคำ มันจะเข้าใจว่าเป้าหมายของคุณ คุณจะทำอะไร แล้วมันก็เริ่มลงมือทำหลาย ๆ ขั้นตอนโดยที่คุณไม่ต้องไปบอกทีละจุดทีละจุด ยกตัวอย่างง่าย ๆ คือสั่งว่าช่วยจองทริปไปเชียงใหม่ มันก็จะค้นหาเที่ยวบินเปรียบเทียบราคาเปิดเบราว์เซอร์กรอกฟอร์มจองให้เสร็จเลย จับปะ GPT ห้า ทำแบบนี้ได้เพราะอะไรก็สรุปให้ฟังสั้นๆ ค่ะ Agent AI เท่ากับเลขาส่วนตัว บวกนักวางแผน บวกคนลงมือทำ ว่าง่ายๆจ้างทีมันได้ สาม ตำแหน่ง มันน่าจ่ายไหมล่ะคะ ราคาเนี้ยมันน่าจ่ายไหมล่ะคะ GPT ห้า เขาบอกเขาเน้นพุ่งเป้าไปที่การคิดพร้อมๆกันที่ลึกซึ้งเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น แล้วก็ข้อมูลประเภทต่างๆ ก็จะถูกทำความเข้าใจร่วมกันในระดับแกนกลางคือ core ของโมเดลเลย นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ด้วยนะทุกคนว่า GPT ห้า เนี่ยจะรวบเอาความสามารถในการประมวลผลวิดีโอเข้ามาโดยต่อยอดจากโมเดล Sora ของ OpenAI เองทำให้ GPT ห้า สามารถดูค่ะ ดูเข้าไปแล้วก็เข้าใจเนื้อหาในวิดีโออีก เรื่องแรกเลยเรื่อง Memory ถาวร GPT ห้า เขาบอกว่ามันจะจำคุณได้ตลอดเลยว่า คุณใครอะชอบอะไร ทำโปรเจกต์ไหนอยู่ ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่เปิดแชทว่าง่ายๆ รวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกับเรา Multi Step Autonomy เรื่องที่สองนี้คือมันวางแผนงานแบบหลายขั้นตอนค่ะทำได้ตั้งแต่ต้นจนจบ เช่น ช่วยสรุปงานเสร็จแล้วมันก็จะดึงข้อมูลการวิเคราะห์ สร้าง present เขียนสคริปต์ให้ จี พี ที ห้า เนี่ยไม่ใช่แค่การอัปเกรดเลย มันก็เลยเป็นการเขียนระบบนิเวศใหม่หมดเลยอะ่ะ เหมือนเป็นการแบบว่า orchestrate แบบใหม่หมดเลย มันเป็นการเปลี่ยนผ่านจากยุคที่เราใช้แชทบอทคอยตอบคำถามไปตอบคำถามไป ไปสู่ agent AI ที่บรรลุเป้าหมายด้วยตัวเอง คือแบบแทนที่จะบอกแชทบอทแบบฉันถามมันมันตอบฉัน ก็คือพนักงานคนหนึ่งเธอเอาไปทำเปลี่ยนเป็นแบบว่า agent ช่วยงานโดยใช้เทคโนโลยีหลักๆ คือ Operator ที่จะช่วยให้ AI เนี่ยควบคุมเบราว์เซอร์จากระยะไกล หรือสภาพแวดล้อมแบบ Sandbox เพื่อทำงานต่างๆ แบบอย่างที่บอกค่ะ จองตั๋วเครื่องบิน หรือว่าการจัดการ spreadsheet อะไรก็ตามนะคะ จี พี ที ห้า เนี่ยจะมีความสามารถในการใช้เครื่องมือแล้วก็บูรณาการกับ เอ พี ไอ ได้ตั้งแต่แรกทำให้ดำเนินงานแบบหลายขั้นตอนที่ซับซ้อนอัตโนมัติ โดยต้องการการชี้นำจากมนุษย์น้อยลงไปอีกน้อยที่สุดเลยค่ะ อีกองค์ประกอบหนึ่งที่แบบแอบสำคัญมากคือเรื่องหน่วยความจำเออ จี พี ที ห้า จะมีหน่วยความจำถาวร เขาเรียกว่า persistent memory สิ่งนี้คือมันสามารถจำความชอบของผู้ใช้ค่ะ คือตัวเรานะคะ ประวัติของโครงการบริบท session การใช้งาน เพื่อเอาไปให้ความช่วยเหลือที่เป็นส่วนตัวแล้วก็ต่อเนื่อง ก่อนจบตบที่ข้อเสียหน่อยเป็นไงคะ ชมมากไม่ดีหรอกค่ะ เดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าเทคโนโลยีมาฆ่ามนุษยชาติของเรา การเข้าถึงยังจำกัดอยู่เฉพาะคนจ่ายโปรเท่านั้นค่ะ <laughs> อยากจะบอกว่าแพงจังเลยเพ่ Well ถ้าทำสำเร็จ จี พี ที ไฟว์ อาจจะไม่ใช่แค่เปลี่ยน Chat GPT แต่มันจะเขียนนิยามใหม่ของ AI Ecosystem มาทุกคน มันคือการวางเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์ spoil ซะหน่อย <laughs> ของ OpenAI มันต้องไม่แค่เก่งกว่าเดิมนิด ๆ มันต้องเปลี่ยนวิธีที่คนใช้ AI ไปทั้งวงการ เกมนี้ก็เลยไม่ได้ตัดสินกันที่โมเดลแล้วนะคะทุกคนยืนยันว่าตัดสินที่ใครยังมีทีมเหลืออยู่บ้างในบ้านตัวเองค่ะ จี พี ที ห้า คือผลผลิตของแรงกดดันระดับสูง คู่แข่งทุกค่าย แข่งกันปล่อยของปล่อยของปล่อยของกันถี่ยิบ ทีมวิศวกรระดับสูง bye bye ลาออกแล้วค่ะ ไปร่วมกับคู่แข่งแล้วนะจ๊ะโดนซื้อตัวจ้า ความมั่นใจภายในสั่นคลอน ต้นทุน compute พุ่งไปพุ่งไปนักลงทุนกดดันกดดันลงมา โอ้โห สนามนี้คือแบบว่า มองลงไปแล้วแบบน่ากลัวเหลือเกินนะคะ ใจไม่ถึงไม่ลงไปเล่น ดังนั้น OpenAI ค่ะ เลือกวิธีชัดค่ะทำให้มันจบในโมเดลเดียว เพื่อให้ระบบง่ายขึ้นลดต้นทุน ชุบชูขวัญกำลังใจ ถ้าใครชื่นชอบมันอาจจะยาวไปสักนิดนึงสำหรับหลาย ๆ คนนะคะ แต่ว่าซีคิดว่ามันก็เป็นเกมที่ดูน่าตื่นเต้นดีเลยหยิบยกขึ้นมาเรียบเรียงแล้วก็เล่าให้หลาย ๆ คนฟังจะได้เท่าทันโลกของ AI ไปด้วยกันว่าการปรับตัวครั้งนี้มันเกี่ยวอะไรกับเราอะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเจออะไรบ้างก็ใครที่อยากเบาแรง งานง่ายรายได้ดีอาจจะต้องลงทุนสักนิดหน่อยค่ะกับโมเดลเหล่านี้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบเธอฉันยอมใช้หลายตัวก็ได้ฉันไม่ต้องการแบบว่าตัวเดียวจบง่ายๆฉันใช้เก่งแล้วก็มาแชร์กันได้นะคะป้ายยากันได้เรื่อยๆใต้คอมเมนต์เลยนะคะเดี๋ยวซีจะขออนุญาตเอาคอมเมนต์ขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆของช่อง ceemeagain ในการตอบและก็เปิดประเด็นกับทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะเอาเป็นว่าอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะดูกันจบแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ ซีรู้นะคะว่า ceemeagain เนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะแต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลยกดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ซี ไอ ดอท ซี โอ ด้วยนะคะจำง่ายๆแต่มีข่าว ไอ ที หลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ซี ไอ ดอท ซี โอ นะคะกดเลยนะ